สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Projector Outlet ครับผมวันนี้เรามาแนะนำสินค้านะครับผม ความแตกต่างระหว่างนะครับโปรเจคเตอร์นะครับตัว Epson นะครับ EB-X05 กับ Sony นะครับ VPL-EX430 นะครับผมเดี๋ยววันนี้ เรามาแนะนำข้อแตกต่างกันนะครับ ก็ ลองคิดดูนะครับว่าเนี่ยจากภาพนะครับ มันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างก็ลอง นึกดูกันไว้เบื้องต้นแล้วก็ไปรับชมกันครับผม เอาละครับเรามาดูจุดแตกต่างแรกเลยนะครับ ความแตกต่างนะครับ ก็แน่นอนครับ body ของ Epson นะครับ จะเล็กกว่านะครับ ส่วนเล็กกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันแบบให้ ถึงไส้ในกันเลยนะครับ ตัวเล็กกว่านะครับ น้ำหนักเบากว่าอยู่แล้วนะครับ ความกว้างนะครับ นี่เราวัดกันแบบ สดๆเลยนะครับ อันนี้แบบ ไม่ต้องอิงสเปคมากนะครับ จากตลับเมตรเลยครับผม กว้างเนี่ย30 เซนนะครับ โซนี่นะครับ ตกไป 37 นะครับ จากตลับเมตรนะครับ แน่นอนนะครับ อันนี้ body แตกต่างกันแน่นอนนะครับ น้ำหนักก็หนักกว่าแน่นอนครับผม ในส่วนของ ความลึกนะครับ แน่นอนมันก็ต้องต่างกันแน่นอนนะครับ หลักๆ body แล้วก็สัดส่วนของตัวเครื่องนะครับ ความหนานะครับ แตกต่างกันเรียบร้อยนะครับ ความละเอียดนะครับ ความละเอียดของโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้ง2รุ่นนะครับ ความละเอียดเท่ากันนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ ก็คือ XGA นะครับ 1024x768 นะครับ ตามสเปคที่ประกาศออกมานะครับ แล้วก็ ลงหน้าเว็บไซต์ของ ทั้ง2แบรนด์นะครับผม ความสว่างมีต่างกันนะครับ ความสว่างมีต่างกันนะครับ เล็กน้อยนะครับ ตัว Epson นะครับอยู่ 3,300 ลูเมนนะครับ ตัว Sony อยู่ 3,200 นะครับ ต่างกัน 100 นะครับ แต่ถ้าแสงที่ออกมานะครับ ถือว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ แต่ถ้าเป็นเราคุยกันในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็จะแตกต่างกันที่ 100 ลูเมนนั่นเองนะครับ จุดต่อไปนะครับผม จุดต่อไปนะครับ นี่เลยครับ ถ้าดูจากหลังเครื่อง ปุ่มของ Epson นะครับ จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่ม home screen ปุ่มเมนู ปุ่ม เลือกปรับ keystone อะไรตรงนี้นะครับ มีนะครับ แล้วก็มี keystone ที่แบบ เวลาเราเอียงฉายอย่างเงี้ยครับ จออยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ย มันก็ปรับได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก้านโฟกัส ก้าน ซูมนะครับ มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Epson ก็จะมี ตัวนี้ครับ ตัวปิดหน้าเลนส์มีมาให้นะครับ ตัว Epson มีมาให้นะครับ Sony ไม่มีมานะครับ Sony จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับ ไม่มีตัวปิดหน้าเลนส์มาให้นะครับ ส่วน Epson เนี่ย Epson เขาทำมาให้เป็นแบบนี้ครับ ตัวปิดหน้าเลนส์อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ สกรีน 3 LCD นะครับ ทั้งสองนะครับ เป็นเทคโนโลยี 3 LCD เหมือนกันนะครับผม จุดแตกต่างต่อไปนะครับ จุดแตกต่างต่อไป Sony EX430 นะครับ ไม่มีลำโพงนะครับ ส่วน Epson นะครับ มีลำโพงอยู่ด้านหลังนี้ครับ ในตัวนะครับ 2 วัตต์โมโนครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นส่วนการออกแบบมากกว่านะครับ Air Filter นะครับ Air Filter ของ Epson อยู่ด้านข้างนะครับ มีนะครับ Sony อยู่ด้านล่างนะครับ Sony เขาทำมาอยู่ด้านล่างนะครับ Air Filter กรองฝุ่นนะครับ มีทั้ง2รุ่นนะครับ มีเหมือนกันนะครับ โปรเจคเตอร์สำหรับตัว LCD นะครับ ก็คือนี่ฮะ 3 LCD จำเป็นต้องมี Air Filter นะครับ เพราะว่าฝุ่นเข้าไปข้างในนะครับ เจอความร้อนนะครับ ก็ไหม้ทำให้สีนะครับ เพี้ยนได้ง่ายนะครับ ก็คือระบบการสร้างภาพมันจะเพี้ยนได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของ cover lamp นะครับ cover lamp Epson ทำอยู่ด้านบน อันนี้จาก body เลยนะครับ ด้านบนสไลด์ออกด้านนี้นะครับ Sony ครับ cover lamp นี่ครับ อยู่ด้านหลัง ดึง ได้นะครับ เวลาเราแขวนนะครับ ตัว cover lamp มีผลยังไงนะครับ มีผลตอนเราแขวนเนี่ยฮะ เวลาเราแขวนนะครับ เราจะเปลี่ยน lamp ก็คือเราคลายจากด้านข้างแล้วก็สไลด์ออกนะครับ Sony ก็ถ้าแขวนอยู่แล้วก็ดึงออกด้านข้างนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นก่อนนะครับ หรือรุ่นเก่าเขาอาจจะทำตัว lamp ไว้ด้านล่างนะครับ เวลา เปลี่ยน lamp ทีนะครับ ก็ต้องไปปลดขาแขวนออกมานะครับ จุดต่อไปนะครับEpson นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวปรับระดับขาปรับด้านหน้านี่นะครับ Epson ทำมาหนึ่งนะครับ มีด้านหน้าหนึ่งด้านหลังสองครับ หมุนเอานะครับ แล้วก็ โซนี่ทำมาเนี่ยด้านหน้าสองนะครับ ก็คือกดแล้วได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังของโซนี่ไม่มีนะครับ ตัวปรับระดับนะครับ ก็คือปรับด้านหน้าเอานะครับ กดนี้นะครับ และก็มา จุดต่อไปที่มองเห็นกันแบบชัดๆครับผม นี่เลยครับตัวสำคัญนะครับ ช่องเชื่อมต่อกันทั้งหลายนะครับ AC Power นะครับ มันต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ ใช้ไฟนะครับ ตัว Epson มีให้ USB นะครับ USB Type A ของ Sony ก็มีนะครับ USB Type B Type B พี่ส้มจับให้หน่อย USB Type B Sony ก็มีนะครับ Epson ก็มีนะครับ วิดีโอที่เป็น RCA นะครับ มีนะครับ แต่ว่าไม่มีที่เป็น ตัว Audio ที่เป็นขาวแดงนะครับ ก็จะใช้เป็น ตัว S Video มาแทนนะครับ แต่ Epson ไม่มี S Video นะครับVGA นะครับของ Sony นะครับ ของ Sony มีมาให้ 2 ช่องนะครับ 2 ช่อง Epson มาให้ 1 ช่องนะครับ ก็คืออันนี้ต่อคอมพิวเตอร์ครับที่เป็น 15 pin นะครับ HDMI นะครับ HDMI ของ Sony มีมาให้ 2 ช่องนะครับ Epson มา 1 ช่องนะครับผมSony นี่ครับ EX430 มี LAN ด้วยนะครับ LAN ตัวนี้สำหรับ control นะครับผม ก็คือลงซอฟต์แวร์ มีห้องเป็นร้อยห้องก็นั่ง control ห้องเดียวนะครับผม จุดตรงนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ ของ Sony ติดไว้ไหนเนี่ย ของ Sony ติดไว้ด้านหน้าครับ Epson มีด้านหน้าเอ้ย Epson มีด้านหลังแล้วก็มีด้านหน้าครับ ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ ของ Sony จะเป็นอยู่อย่างนี้ครับ นี่ฮะ อยู่นี้ครับ ตัวรับสัญญาณรีโมท มีด้านเดียวนะครับ ตรงนี้ครับ ด้านหลังไม่มีนะครับ Epson มีมาให้ ทั้งหน้าและหลังครับผม จุดต่อไปนะครับที่เป็นทีเด็ดมากเลยนะครับ ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ ทั้งสองที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือเรารื้อไส้ในออกมาเลยกันทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า LCD panel นะครับผม นี่เลยครับ ดูนะครับ เครื่องเล็กนะครับ แน่นอนหน้าตัดตัวนี้นะครับ หน้าตัดตัว LCD panel Red Green Blue นี่ฮะในการสร้างสีนะครับ หน้าตัดตัวนี้นะครับ ของ Epson จะเล็กกว่านะครับ ส่วนของ Sony จะใหญ่กว่านะครับ มันมีผลยังไงนะครับ นี่เป็นความรู้เลยนะครับ มันมีผลยังไงก็คือหลอดทำงานนะครับ ฉายแสงออกไปนะครับ แสงมันก็มีครบทุกสีครับปุ๊บผ่าน panel มานะครับ panel ก็จะมี red green blue มันก็จะแยกแสงนะครับ มาพร้อมกันนะครับ มารวมกันตรงนี้นะครับ ตัว LCD panel ตัวนี้นะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ แสงมันก็ผ่านได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแสงที่มันออกไปอ่ะ ตัวไหนที่ panel ใหญ่นะครับ มันก็สามารถที่จะปล่อยแสงออกไปได้ดีกว่ากันนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ ถ้าเทียบกันนะครับ ผมมาเทียบให้ดูเพราะว่า LCD panel ที่ ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เล็กอย่างเงี้ยครับ แต่ราคามันเท่ากัน เราจะเลือกตัวไหนนั่นเองนะครับผม สาเหตุที่ผมมาเทียบให้ทุกท่านดูในวันนี้นะครับผม ทั้งพอร์ตทั้ง คือช่องเชื่อมต่อนะครับ ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ LCD panel ที่ใหญ่กว่านะครับ แสงออกได้ดีกว่านะครับ ถึง body จะใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นให้ลูกค้าตัดสินใจ ในการเลือกซื้อนะครับ เราถึง มาเทียบกันให้ดูถึงไส้ในขนาดนี้นะครับ ก็ ให้ลองพิจารณาดูกันนะครับ ผมก็ได้บอกข้อแตกต่าง ของ แต่ละส่วนแต่ละส่วนของโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณาของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดแสง ในส่วนของตัว Sony ให้ดูนะครับผม ส่วน Epson มี present ไปแล้วครับผม ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับภาพโปรเจคเตอร์ Sony นะครับ เราเปิดเครื่องมานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเปิดเครื่องไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ เราแนะนำนะครับ ผู้ใช้ใหม่นะครับ กดเมนูครับผม ซูมนะครับ ให้ได้ตำแหน่งภาพที่เราต้องการนะครับ เราโฟกัสครับ สังเกตตัวอักษรที่เมนูนะครับ ให้มันคมที่สุดนะครับ มันจะทำให้ภาพมันคมทั่วทั้งจอนะครับผม อย่างน้อยมันก็คมตามมาตรฐานที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ ได้มากที่สุดนะครับ แล้วกด ช่องที่เราต่อนะครับ ตอนนี้ต่อ Input ที่เป็น HDMI อยู่นะครับ ก็เลือกไปนะครับ อันนี้ต่อจากภาพคอมนะครับ ภาพออกเรียบร้อยนะครับผม เปิดหน้า Google ครับผม ตัวนี้ เปิดเว็บไซต์ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับของ Sony นะครับ ภาพที่ออกมานะครับ ก็สังเกตสีสันนะครับ สีที่เป็นโลโก้นะครับ การไล่เฉดสีนะครับ ถ้าเป็น LCD นะครับ LCD ทุกยี่ห้อนะครับ Color Light Output นะครับ หรือว่าแสงสีที่ออกมานะครับ เต็ม 100% นะครับ ของภาพที่ออกมานะครับ ปล่อยจากหน้าจอคอมนะครับ ก็คือ ใกล้เคียงกับหน้าจอคอมนะครับ อย่างน้อยเนี่ยครับผม 80% เลยครับ 80-85% นะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นค่าตัวเลขโดยประมาณนะครับ ไม่ได้ที่เป็นแบบว่าอ้างอิงอะไรมากนะครับ ก็คือ จากความที่เราดูหน้าจอนะครับ แล้วก็ฉายออกไปนะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็ตัดสินใจดูจากสีได้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Sony นะครับ แสง 3,200 ลูเมนนะครับ ความละเอียด XGA นะครับ ตัวหนังสือตัวเล็กๆนะครับ ก็ยังอ่านได้อยู่นะครับ สังเกตจาก พวกฟอนต์ตัวเล็กๆนี้นะครับ คือผม ตัวหนังสือตัวเล็กๆที่ผมไปชี้นะครับ ก็ยังมองเห็นอ่านได้คมชัดนะครับ ไม่เห็นรอยหยักมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดความละเอียดต่ำมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้ มันเบลอไปเลยนะครับ อ่านไม่ได้นั่นเองนะครับผม แล้วผลของตัว LCD panel ที่มันใหญ่เมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายไปนะครับ หน้าตัดของมันนะครับ ที่มันใหญ่มันก็จะทำให้พวกพิกเซลพวกนี้ครับ เรียงตัวได้ดีมากขึ้นนะครับผม ก็ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับการเปรียบเทียบนะครับ ให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ดูนะครับ ก็ ลองเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ สำหรับสินค้านะครับ เราก็มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มีสินค้าในสต็อกนะครับ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้มาเปรียบเทียบในเรื่องของ ตัว LCD Panel นะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับ ได้ตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องของ สัดส่วนตัวเครื่ององค์ประกอบต่างๆนะครับ ลืมบอกไปเลยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นที่ผมเปรียบเทียบไปนะครับ มีสินค้าทั้งสองรุ่นนะครับ ตอนนี้ทำราคาโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ราคา ตอนนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับ แต่ถ้ามีปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ www.projector.co.th ครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ